สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันอังคารที่ สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งไอร์แลนด์ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งไอร์แลนด์ในโอกาสวันที่ระลึกนักบุญแพทริกของไอร์แลนด์ซึ่งตรงกับวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ความว่าพณท่านนายไมเคิล ดี ฮิกกินส์ประธานาธิบดีแห่งไอร์แลนด์กรุงดับลินในโอกาสวันที่ระลึกนักบุญแพทริกของไอร์แลนด์ข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีอย่างจริงใจเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความเจริญก้าวหน้าของประชาชนและความวัฒนาถาวรของไอร์แลนด์ ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าความสัมพันธ์ฉันมิตรและความร่วมมือในกิจการด้านต่างๆระหว่างประเทศของเราทั้งสองจะเจริญรุดหน้าต่อไปเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนทั้งสองฝ่าย พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดน่านเป็นวันที่สอง วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสองนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบหก อำเภอเวียงสาจังหวัดน่านซึ่งเป็นสถานศึกษาสำหรับเด็กด้อยโอกาสแบบพักนอนประจำในระดับประถมศึกษามัธยมศึกษาและหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ นักเรียนส่วนใหญ่เป็นชาวไทยภูเขาและกลุ่มชาติพันธุ์อาทิ ม้ง มลาบรี ขมุ และเมียน ในการนี้ทรงเปิดอาคารสิริพัฒนาที่กระทรวงศึกษาธิการสนับสนุนงบประมาณการก่อสร้างเพื่อเป็นห้องเรียน ห้องประชุมและสำนักงาน ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานชื่ออาคารอันมีความหมายว่า อาคารซึ่งเป็นแหล่งความเจริญและเป็นมงคล จากนั้นทอดพระเนตรโครงการพัฒนาวิชาชีพเพื่อส่งเสริมและพัฒนาทักษะการประกอบอาชีพระหว่างเรียนอาทิ งานผ้าปักมือที่ประยุกต์ลวดลายล้านนามาเขียนลายและปักบนผ้าพื้นเมือง การทำผ้าเขียนเทียน ภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวเขาเผ่าม้ง การนวดแผนไทย รวมถึงหลักสูตรช่างไฟฟ้าและเครื่องยนต์ ที่ได้ร่วมมือกับวิทยาลัยการอาชีพเวียงสา และวิทยาลัยสารพัดช่างน่าน นอกจากนี้ยังได้จัดทำเพจจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ของโรงเรียนในชื่อปั้นดอย ห้าสิบหก เพื่อเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้า ซึ่งได้รับรางวัลชนะเลิศจากโครงการเพิ่มศักยภาพผู้ประกอบการอีคอมเมิร์ซ หลักสูตรการสร้างธุรกิจในยุคเศรษฐกิจดิจิทัล เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันหุ่นยนต์ผสม ในงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โรงเรียนแห่งนี้ยังเปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้ช่างเครื่องเงิน จัดทำหลักสูตรวิชาชีพเครื่องเงิน โดยกาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวง เข้าไปฝึกอบรมการออกแบบลวดลายและการตลาด อีกทั้งได้ทำบันทึกข้อตกลงกับภาคเอกชน ในการรับนักเรียนที่จบหลักสูตรเฉพาะทาง ช่างเครื่องเงินรูปพรรณเข้าทำงานเมื่อจบการศึกษา ด้านกีฬาสามารถครองแชมป์การแข่งขันรักบี้ฟุตบอลหญิง เจ็ด คน ในกีฬาเยาวชนแห่งชาติถึง ห้า สมัย และเป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขันในระดับนานาชาติ โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นักเรียนทุนพระราชทาน โครงการบัณฑิตคืนถิ่น หลักสูตรปริญญาตรีการศึกษาบัณฑิตวิทยาศาสตร์ทั่วไป มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน สมทบทุนโครงการ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาที เสด็จพระราชดำเนินไปกองบังคับการกรมทหารพรานที่ สามสิบสอง ตำบลฝายแก้ว อำเภอภูเพียง ทรงติดตามความก้าวหน้าโครงการทหารพันดีน่าน ที่มณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด ร่วมกับกรมทหารพรานที่ สามสิบสอง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สนองพระราชดำริ ผลิตเมล็ดพันธุ์ผัก และพันธุ์ปศุสัตว์ที่ดี แจกจ่ายให้เกษตรกรจังหวัดน่านและพื้นที่ใกล้เคียง โครงการนี้เริ่มเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ใช้ชื่อว่า โครงการทหารพันดีมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด ภายหลังเปลี่ยนชื่อเป็นโครงการทหารพันดีน่าน ในระยะแรกใช้พื้นที่ว่างเปล่าของทหาร บริเวณฐานปฏิบัติการแสงเพ็ญ ตำบลฝายแก้ว อำเภอภูเวียง จำนวน สี่สิบสอง ไร่ ปัจจุบันขยายเพิ่มเป็น เจ็ดสิบสี่ ไร่เศษ ปีที่ผ่านมาได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยม และทรงชื่นชมที่ใช้เวลาเพียงหนึ่งปี ก็สามารถทำได้สำเร็จ ช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนอาหารได้ เป็นตัวอย่างที่ดี เป็นการช่วยเหลือตนเอง ช่วยเหลือประชาชน และใช้พื้นที่เขตทหารให้เกิดประโยชน์สูงสุด โอกาสนี้ประทับรถรางพระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรโครงการโดยรอบ มีการแบ่งเป็นพื้นที่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ สิบสาม ไร่ พื้นที่คอกหมูป่า สอง ไร่ พื้นที่ผลิตเมล็ดพันธุ์พระราชทาน เจ็ด ไร่ พื้นที่ปลูกผักเพื่อสุขภาพ สอง ไร่ พื้นที่ผักปลอดภัย หก ไร่ พื้นที่ปลูกไผ่ สาม ไร่ ที่เหลือเป็นพื้นที่กิจกรรมอื่นๆ และระบบสาธารณูปโภคกว่า สี่สิบ ไร่ โดยการทำเกษตรเน้นใช้ธรรมชาติมากที่สุด ไม่ใช้สารเคมี มีแหล่งน้ำตามธรรมชาติจากอ่างเก็บน้ำห้วยทรายขาวตามพระราชดำริ มีความจุมากกว่า สองแสน ลูกบาศก์เมตร ใช้อุปโภคได้เพียงพอทั้งปี ในการนี้ได้ทอดพระเนตรโครงการผลิตลูกไก่พันธุ์ประดู่หางดำ ไก่กระดูกดำพระราชทาน ไก่พื้นเมืองสายพันธุ์เหลืองหางขาว ปัจจุบันผลิตลูกไก่แจกให้ประชาชนได้แล้ว และเร่งขยายพันธุ์ดีให้มีเพิ่มขึ้น ส่วนการผลิตไข่ไก่สดเพื่อลดการนำเข้าจากภายนอกจังหวัดน่าน เป็นไข่ไก่พันธุ์ซุปเปอร์ไฮไลน์ได้ไข่ไก่กว่า สองแสนหนึ่งหมื่น ฟอง โดยปลายปีนี้ไก่พันธุ์ซุปเปอร์ไฮไลน์จะหมดอายุ และนำไก่พันธุ์รุ่นใหม่เลี้ยงทดแทนการผลิตผักเชียงดา เพื่อให้ประชาชนกลุ่มเสี่ยงโรคเบาหวานได้รับประทาน พบว่าปริมาณน้ำตาลในเลือดลดลง ปัจจุบันปลูกผักเชียงดาได้แล้ว หนึ่งพันแปดร้อย ต้น และขยายกิ่งพันธุ์ได้มากกว่า สองพัน กิ่ง การขยายผลโครงการทหารพันธุ์ดีน่านสู่ชุมชน ได้ฝึกอบรมทหารพันธุ์ดีก่อนปลดประจำการจำนวน หนึ่งร้อย นาย ออกไปสร้างเครือข่ายทหารพันธุ์ดีต้นแบบตามชุมชนต่างๆ ให้ความรู้ประชาชนทั้งด้านการเกษตร การปศุสัตว์ และการซ่อมบำรุงเครื่องยนต์ รวมถึงระบบไฟฟ้าและประปา ส่วนการเพาะพันธุ์หมูป่า หมูเหมยซาน และหมูคุโรบุตะลูกผสม สามารถผลิตลูกหมูได้แล้ว ในอนาคตจะพัฒนาสายพันธุ์ให้ได้ลูกผสมที่แข็งแรงดี ส่วนการผลิตเมล็ดพันธุ์พืชพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน มีแปลงปลูกถั่วฝักยาวสีม่วงสิรินธรหนึ่ง ได้เมล็ดพันธุ์ ห้าสิบห้า กิโลกรัม พริกขี้หนูลับแลได้เมล็ดพันธุ์ สามสิบ กิโลกรัม และมะเขือเปราะเจ้าพระยาได้เมล็ดพันธุ์ ห้าสิบห้า กิโลกรัม ด้านการผลิตสัตว์ปีกพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน สามารถผลิตไข่เป็ดได้ประมาณ แปดพัน ฟองต่อวัน ช่วยแก้ปัญหาการนำเข้าไข่เป็ดจากภายนอกจังหวัดน่านได้ และยังมีลูกเป็ดพระราชทานแจกให้ประชาชนไปเลี้ยงได้แล้ว โอกาสนี้พระราชทานเมล็ดพันธุ์ผักแก่ทหารพันธุ์ดีต้นแบบที่จะปลดประจำการ แล้วทรงมีพระราชดำรัสกับคณะทำงานทรงชื่นชมที่สามัคคีช่วยเหลือกันคิดแก้ปัญหาต่างๆอย่างรอบด้านทำให้โครงการประสบผลสำเร็จดีเป็นต้นแบบให้ประชาชน ที่สำคัญยังเป็นสถานที่ฝึกอบรมให้ทหารที่จะปลดประจำการออกไปเป็นทหารพันธุ์ดีเป็นคนที่สมบูรณ์มีความรอบรู้ทั้งวิชาการและรอบรู้สภาพท้องถิ่นของตนเองจะได้คิดริเริ่มแก้ปัญหาได้ตรงจุดและดำเนินกิจกรรมการเกษตรได้ด้วยดี
ทหารปลดประจำการแล้วก็ได้รับความรู้ทางเทคนิค อาจจะเป็นผู้ที่เหมาะสมและดีที่สุดเพราะว่าถ้ากลับไปใน ภูมิลำเนาของตัวเขาเขาก็ต้องรู้จัก พื้นที่ของเขาเองดีกว่าเราที่เป็นคนนอก เขาก็จะได้ได้รับความรู้มาจากตอนที่เป็นทหารแล้วก็ไป ทำก็จะเป็นคนที่ สมบูรณ์แล้วก็มีความรู้ทั้งสองฝ่ายเขาก็อาจจะเป็นคนที่ตัดสินใจได้ได้ดีแล้วคิดว่า ถ้า เอาใจใส่ในการอบรมแล้วก็ใช้ความคิดเองแล้วก็มีความริเริ่มก็ทุกอย่างจะ เป็นไปด้วยดี
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา เสด็จแทนพระองค์ไปพระราชทานเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ ตามโครงการราชทัณฑ์ปันสุข ทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ ให้กับเรือนจำกลางสมุทรปราการ เรือนจำกลางคลองเปรม เรือนจำกลางบางขวาง และทัณฑสถานหญิงกลาง วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา เสด็จแทนพระองค์ไปยังเรือนจำกลางสมุทรปราการ อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ ในการพระราชทานเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ ตามโครงการราชทัณฑ์ปันสุข ทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ ให้กับเรือนจำกลางสมุทรปราการ เรือนจำกลางคลองเปรม เรือนจำกลางบางขวาง และทัณฑสถานหญิงกลาง ซึ่งเป็น สี่ใน ยี่สิบห้า เรือนจำเป้าหมายของโครงการ และเป็นการพระราชทานเครื่องมือแพทย์ในเรือนจำเป้าหมาย ครบทั้ง ยี่สิบห้า แห่ง เพื่อให้ผู้ต้องขังเข้าถึงการรักษาพยาบาลอย่างเท่าเทียม ตามหลักมนุษยธรรม มีสุขภาพสมบูรณ์ทั้งกายและใจ ระหว่างที่ถูกควบคุมตัว เมื่อพ้นโทษกลับสู่สังคม จะได้ประกอบอาชีพสุจริตอย่างมีคุณภาพ โอกาสนี้ทรงเปิดมุมสุขภาพราชทัณฑ์ปันสุขในสถานพยาบาล พร้อมกับพระราชทานถุงพระราชทานแก่ผู้ต้องขังป่วย ผู้ต้องขังชรา และผู้ต้องขังพิการ เรือนจำกลางสมุทรปราการเป็นเรือนจำที่มีความหนาแน่นอันดับสามของประเทศมีนักโทษ เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด คน มีผู้ต้องขังป่วยด้วยโรคเรื้อรัง สามร้อยห้าสิบสี่ คน และผู้ต้องขังประสบปัญหาเรื่องสุขภาพอนามัย เนื่องจากมีบุคลากรทางการแพทย์ในเรือนจำไม่เพียงพอ หลังจากเข้าร่วมโครงการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติกระทรวงสาธารณสุขได้เข้าไปจัดระบบต่างๆ ทำให้ผู้ต้องขังเข้าถึงการรักษาพยาบาลอย่างทั่วถึง โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยผู้ต้องขังป่วยที่มีข้อจำกัดในการเข้าถึงการรับบริการทางการแพทย์จึงทรงริเริ่มโครงการเพื่อให้แพทย์พยาบาลมีเครื่องมือทางการแพทย์ที่ทันสมัยได้มาตรฐานเพื่อรักษาผู้ต้องขังป่วยซึ่งมีกิจกรรมต่างๆตั้งแต่การพระราชทานเครื่องมือแพทย์การเพิ่มศักยภาพของผู้ต้องขังการพัฒนาเรือนจำให้ถูกสุขลักษณะการให้ความรู้กับผู้ต้องขังในการป้องกันตนเองจากโรคภัยต่างๆด้วยการจัดให้มีมุมสุขภาพราชทัณฑ์ปันสุขมีหนังสือและวิดีทัศน์ให้ผู้ต้องขังได้เรียนรู้ด้วยตนเอง ตั้งแต่เปิดโครงการถึงปัจจุบันมีการประเมินผลการทำงานโดยนักประเมินผลภายนอกพบว่าเรือนจำและโรงพยาบาลมีการพัฒนางานเพื่อช่วยเหลือผู้ต้องขังเป็นอย่างมากรวมทั้งเกิดนวัตกรรมและการสร้างสรรค์กิจกรรมต่างๆที่เรือนจำร่วมมือกับโรงพยาบาลเพื่อดูแลผู้ต้องขังรวมถึงเรือนจำบางแห่งมีการพัฒนางานไปมากกว่าแผนที่กำหนดไว้ในระยะที่หนึ่งได้แก่การพัฒนาในเรื่องของระบบสุขาภิบาลในเรือนจำการทำงานในเชิงของการป้องกันโรคในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปรวมทั้งการดำเนินโครงการที่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงระบบต่อการทำงานในแวดวงสาธารณสุขและกระบวนการยุติธรรมอย่างสูง นอกจากนี้ยังพบปัญหาที่เกิดขึ้นกับผู้ต้องขังบางประการเช่นผู้ต้องขังเป็นโรคติดต่อไม่เรื้อรังที่มีพฤติกรรมมาจากการบริโภคอาหารหวานการออกกำลังกายไม่เพียงพอความคิดของเรื่องสุขภาพอนามัยของผู้ต้องขังต้องไม่เป็นภาระของเจ้าหน้าที่พยาบาลแต่คนเดียวเป็นต้น เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีเสด็จไปทอดพระเนตรโครงการเรือนทันปันสุขณโรงพยาบาลบางบ่ออำเภอบางบ่อซึ่งเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายของเรือนจำกลางสมุทรปราการที่มีการจัดสรรห้องพักฟื้นผู้ต้องขังป่วยที่ไม่สามารถรักษาในเรือนจำได้เนื่องจากป่วยหนักเกินศักยภาพของสถานพยาบาลในเรือนจำเป็นห้องขนาดหนึ่งร้อยตารางเมตรมีเตียงผู้ป่วยแปดเตียงตามมาตรฐานการควบคุมดูแลผู้ต้องขังของกรมราชทัณฑ์พร้อมห้องรองรับเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ในการควบคุมผู้ต้องขังโดยมีระบบกล้องวงจรปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อป้องกันการหลบหนีขณะพักรักษาตัว โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีผู้ต้องขังป่วยหนักด้วยโรคปอดอักเสบ โรคเอดส์ ติดเชื้อในกระแสเลือด และไตวายเรื้อรังระยะสุดท้าย เรือนทันปันสุขเปิดให้บริการเมื่อปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสอง สามารถช่วยให้ผู้ต้องขังเข้าถึงบริการทางการแพทย์ที่จำเป็นตามหลักสิทธิมนุษยชนอย่างเท่าเทียมกันโดยไม่เลือกปฏิบัติอันเป็นผลจากการทำงานเชิงรุกควบคู่กับการป้องกันสามารถลดความหวาดระแวงระหว่างผู้ป่วยทั่วไปกับผู้ต้องขังป่วยที่เดิมต้องพักฟื้นในหอเดียวกัน ในการนี้พระราชทานถุงพระราชทานแก่ผู้ต้องขังป่วยจำนวนสี่คน จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังคลินิกให้คำปรึกษาที่เริ่มดำเนินการเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เพื่อเปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ซึ่งมีผู้ไปขอรับปรึกษาแล้ว แปดร้อย คนโดยประชาชนทั่วไปที่สงสัยว่าจะติดเชื้อ เอช ไอ วี สามารถเข้าสู่ขั้นตอนการประเมินอาการจากแพทย์เฉพาะทางหากมีคำวินิจฉัยว่าเลือดเป็นบวกแพทย์จะสอบถามความสมัครใจเพื่อเข้าสู่การรักษาตามมาตรฐานกระทรวงสาธารณสุขเนื่องจากผู้ป่วยต้องมีวินัยในการทานยาต่อเนื่องเพื่อควบคุมเชื้อไม่ให้ดื้อยาส่วนผู้ต้องขังที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี จะมีแพทย์พยาบาลจากโรงพยาบาลบางบ่อเข้าไปตรวจรักษาในเรือนจำเดือนละ สองถึงสาม ครั้งหากมีอาการรุนแรงจะส่งตัวมารักษายังโรงพยาบาลบางบ่อต่อไป โอกาสนี้พระราชทานถุงพระราชทานแก่ผู้ป่วยด้วย
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเสด็จลงแทนพระองค์พระราชทานพระวโรกาสให้คณะครูและนักเรียนโรงเรียนภปรราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์เฝ้า เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเสด็จลงแทนพระองค์ณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระวโรกาสให้นายพยุงสรัญยูญาติวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนภปรราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะครูที่ปฏิบัติงานโรงเรียนภปรราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์มาเป็นเวลา ยี่สิบ ปีและ สิบ ปีเฝ้ารับพระราชทานเครื่องหมายที่ระลึกและนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เฝ้ารับพระราชทานเหรียญกระดานชนวนและกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณกับถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย การนี้ผู้แทนครูผู้แทนสมาคมผู้ปกครองและครูผู้แทนสมาคมนักเรียนเก่าโรงเรียนภปรราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมเข้าเฝ้าด้วย ในโอกาสนี้ได้พระราชทานพระโอวาทแก่คณะครูและนักเรียนโรงเรียนภปรราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ความว่า เป็นที่น่าชื่นชมอย่างมากที่โรงเรียนภปรราชวิทยาลัยได้จัดการศึกษาอบรมที่ดีให้แก่นักเรียนทั้งด้านวิชาการและคุณธรรมจริยธรรมเพื่อให้มีศักยภาพและความสามารถที่จะพัฒนาตนเองและสังคมให้ก้าวหน้า ต่อจากนี้ไปถือเป็นก้าวสำคัญอีกก้าวหนึ่งในชีวิตของนักเรียนทุกคนที่จะได้ออกไปศึกษาต่อหรือประกอบอาชีพการงานในสังคมที่กว้างขึ้นและได้พบปะบุคคลต่างๆที่หลากหลายมากขึ้นจึงขอให้ทุกคนดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทปฏิบัติตนให้ถูกต้องตามกาลเทศะรักษากริยาวาจาให้สุภาพเหมาะสมและตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ของตนโดยยึดมั่นในหลักการอันดีตามที่ได้รับการปลูกฝังจากโรงเรียนแห่งนี้พร้อมทั้งรักษาและเพิ่มพูนคุณสมบัตินี้ไว้เป็นลักษณะประจำตน หากปฏิบัติได้ดังกล่าวเชื่อว่าทุกคนจะเติบโตขึ้นเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพทั้งจะเป็นกำลังสำคัญที่จะช่วยกันพัฒนาชาติบ้านเมืองของเราให้เจริญก้าวหน้าต่อไปได้อย่างแน่นอน
คณะบุคคลและประชาชนไปลงนามถวายพระพรพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถให้ทรงหายจากพระอาการประชวร วันนี้ที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยมีผู้บัญชาการและข้าราชการตำรวจสำนักงานงบประมาณและการเงินสำนักงานตำรวจแห่งชาติตลอดจนประชาชนทั่วไปนำแจกันดอกไม้ไปถวายหน้าพระรูปพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถพร้อมกับลงนามถวายพระพรให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงในเร็ววันด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจนานับประการเพื่อให้ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่และมีสุขอนามัยที่ดีโดยทรงรับโครงการต่างๆของสภากาชาดไทยไว้ในพระอุปถัมภ์หลายโครงการเพื่อแบ่งเบาพระราชภาระในการดูแลทุกสุขของประชาชน
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะคุณวิรินทิรานาทองบ่อจรัสดิฉันปิยณีเทียมอมพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ